คงไม่ยากมั้ง ทีนี้เรามาดูว่า เอาไม่ต้องใส่ตรงกลางแล้วมั้งเนาะให้ลองคิดดูเองบ้างก็ได้เนาะน้อยโยมชัยเนาะ หรือเขียนดี
เขียนดีค่ะ
โอ้โยมชัยโยมดูเสียงสิฟังเสียงดิ โอ้โห แหมเห็นใจเพื่อน นะแม่ชีเนี่ยโยมชัยยังเห็นใจเพื่อนนะ ก็อันนี้ มันถึงอยู่ในระบบความคิดของเราอยู่แล้วนะเข้าใจเลยนะว่ากำลังเกิดกำลังตายในกี่ภูมิใน31ภูมิเราก็ตั้งเป็น21เว้น5 5 1 4เนี่ยเราก็พยายาม31ภูมิคงไม่มีใครจำไม่ได้หรอกมั้ง เนาะ มียกมืออีกนะโมหะเจสิกเนี่ยโมหะจิตสองเอา ยังมีโมหะอยู่ โอ้โหเอาตทังคะวิมุตติบ้างก็ได้ สงสัยอีกแล้ว พูดถึงตทังคะวิมุตติเนี่ยฝนเข้าใจสงสัยขึ้นมาทันทีเลยโอ้ยมันคืออะไรเนาะตทังคะวิมุตติ คำว่าตทังคะวิมุตติน่ะ ก็คือเวลากุศลชวนะจิตเกิดน่ะ อกุศลชวนะไม่เกิดเข้าใจไหมกุศลกับอกุศลมันไม่เกิดพร้อมกันฉะนั้นเวลากุศลชวนะเกิดอกุศลชวนะไม่เกิดเราเรียกว่าตทังคะวิมุตติ พ้นชั่วคราวฉะนั้นไอ้โมหะเจสิกที่ในโมหะมุจิตสองอ่ะมันเป็นอกุศลชวนะก็เลยให้เอาตทังคะวิมุตติเข้าไปขั้นกลาง ให้เป็นปัญญาเจตสิกที่ในมหากุศลจิต8ดวงใดดวงหนึ่ง นะ ได้นะ เนี่ยเราก็นึกถึงตรงนี้ไว้นะเป็นแกนหลักเลยนะตั้งแต่การ1ยันการ6อะไรนะแต่ถ้าเป็นการ3ปุคละเราก็แปลงออกมาเป็นอะไรล่ะถ้าการ3เกี่ยวข้องการ3ก็ทำอันนี้ให้เป็นอะไรฉิเยอะสัมปัญจสัมปัญจเยอะนี้ อาสันกามเกิดกามตายแล้วก็อารูปก็ฉิกามเยอะยะกามนี้ก็ท่องจำแค่นี้แล้วที่เหลือเราค่อยๆคิดไปนะถ้าเป็นปุคโลก็ฉีอ้อมซ้ำซ้ำอ้อมนี้อ้อมซ้ำซ้ำอ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นนะก็จำเอานะคงสำนวนไม่ได้เยอะมากมายนะก็ได้ เวทนาขันธ์กำลังเกิดเวทนาขันธ์กำลังเกิดเป็นสันนิฐานบทสัญญาขันธ์ก็เคยเกิดเป็นสังสยบทนะเป็นปุคโลกาสวาระ นะ เราก็มาดูว่าได้ตัวไหนบ้าง เวทนาขันธ์กำลังเกิดเวทนาขันธ์กำลังเกิดเห็นไหมเนี่ยจะเอาปัจจนิกก่อนเอาอนุโลมก่อนก็ทำได้ทั้งนั้น ถ้าเราจะทำใช่ไหม นะเนี่ยพอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะคิดปัจจนิกเราก็คิดได้เลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรเป็นสันนิฐานบทอันนี้เป็นอะไรเป็นสังสยบทเราก็ใส่ว่า21เว้น5 5 1 4เห็นไหมเราก็ใส่เข้าไปเราก็มาดูว่าอันนี้มันเหลืออะไร21เหลือขา5เหลือขาอะไร
ขาเกิดขาตาย
เหลือขาเกิดขาตายอสันเหลือขาอะไร
ขาเกิดขาตาย
ขาเกิดขาตายอารูปสี่เหลือขาอะไร เนี่ยเห็นไหมก็จบแล้วเนี่ยองค์ธรรม
อาจารย์คะตรงห้าตรงเนี้ย เวทนาขันธ์กำลังเกิดลงห้าไม่ได้เหรอคะ
ก็สงสัยก็ถามมาสิ
สงสัย
ถ้าได้ก็ได้อ่ะ โยมคิดว่ายังไงอ่ะ
ต้องได้
ได้ใช่ไหมได้ก็ได้สิ ใช่ไหมกฤษณะ โยมสาวเมืองนนท์บอกว่าอาจารย์ปฏิสนธิในสุทธาวาสภูมิห้ามันน่าจะมีเวทนาขันธ์กำลังเกิดด้วยนะทำไมอาจารย์ไม่วงกลมด้วยอย่างนี้ เข้าใจไหมกฤษณะว่าไง
กำลังเกิด
ถ้ากำลังเกิดได้
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วย
เห็นด้วย
ไม่อะครับ
ไม่ใช่ไหมเพราะว่าอะไร
ข้อแรกเขาวงไปแล้วสองอันมีที่เหลือ
ไม่ฟังเขาพูดเลย ไม่ฟังเขาพูดเลยนะ
ฟังแล้ว
เขาบอกว่าไอ้ห้าเนี้ยมันน่าจะได้ด้วย ทำไมอาจารย์ไม่วงกลมเพราะกำลังหาเวทนาขันธ์กำลังเกิดอย่างนี้ก็ให้วิเคราะห์ตัวนี้ ถ้าถูกถ้าใช่ก็จะได้วงกลมให้
ไม่ใช่ ผมเป็นบทหนึ่งอยู่นะ
เอาฉะนั้นวิเคราะห์ว่าที่โยมถามเมื่อกี้ว่า บุคคลกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิห้ามีเวทนาขันธ์กำลังเกิดไหมเราก็นึกถึงอะไรรูปาวจระปัญจมฌานปฏิสนธิจิตหนึ่งเจตสิก เจตสิก30กรรมชกลาบ4ทีนี้คำว่าเวทนาขันธ์กำลังเกิดก็ต้องไปดูที่เจตสิก30ว่ามันมีเวทนาเจตสิกอยู่ด้วยไหม สรุปว่ามันมีอยู่ใช่ไหมเมื่อมีอยู่ปุ๊บแปลว่าตรงนี้เวทนาขันธ์กำลังเกิดได้ด้วยนะฉะนั้นสรุปแล้วบุคคลที่มีเวทนาขันธ์กำลังเกิดจึงได้ใน30ภูมิเว้นอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งนะอ้าวก็ตรงนี้อ้าวจะใส่ให้ดูนะจะใส่ให้ดูอันนี้คือองค์ธรรมของสันนิฐานบทเนี่ยตรงเนี้ย26กับอะไร26กับ4นี่เห็นไหม26กับ4นะ 4อยู่นี่ก็ได้ นี่อย่างนี้1เท่าไหร่1 3กำลังเกิด ทีนี้ก็มาดูว่า ใน องค์ธรรมของสันนิฐานบทเนี่ยเขาถามว่าอะไรอันนี้เป็นการไหนเนี่ย
การ
การไหน
การสอง
การสองอันนี้การไหนเนี่ย
การหนึ่ง
ทีนี้ก็ถามว่าสัญญาขันธ์ก็เคยเกิดไหมเราก็ดูว่านี้ปัจจุบันกำลังอะไร
กำลังเกิด
กำลังเกิดในอดีตสัญญาขันธ์เคยหรือไม่เคย เนี่ยกำลังเกิดในปัญจ26เนี่ย เคยเกิดก็มีไม่เคยเกิดก็มีเห็นไหมกำลังเกิดเนี่ยทำยังไงจึงจะเห็นชัดเจน คำว่าไม่เคยเกิดเนี่ยเห็นไหม คำว่าไม่เคยเกิดเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมก็แยกจากปัญจ26ออกมาเป็น21บวก5เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยก็แปลเป็นตัวนี้ขึ้นมาฉะนั้นอันไหนที่สัญญาขันธ์ไม่เคยเกิด5ใช่ไหม นี่ได้ตัวนี้ใช่ไหมเห็นไหมตัวเนี้ย เนี่ย เวกำลังเกิดแต่สัญญาขันธ์ไม่เคยเกิดเอาต่อมาที่เหลือ เคยเกิดสามภูมิเดิมไหม เคยใช่ไหมอันเนี้ย นั้นตัวนี้ก็จะได้กี่บท2บทเห็นไหมก็จบไปยังถ้าเราหาองค์ธรรมที่เป็นสันนิฐานบทหมดแล้วแปลว่าในกระบวนการหาอนุโลมปุจฉานี้ก็จบลง พอจบลงปุ๊บเราจะดูทันทีอ๋ออันนี้1บทอันนี้กับอันนี้2บท เป็นปัญหาที่มีทั้งปุเรปัญหาและอะไรต่อให้หน่อยปุเรปัญหาและ
ปัจฉาปัญหา
ก็เพิ่งท่องเมื่อเช้าเองอะ จำได้อะเอาปุเรมีทั้งปุเร
ปัญหาและปัจฉาปัญหา
ต่ออีกสิมันยังไม่จบ
ที่สรุปทัศนะ
<laughs> เอาจึงต่อให้หน่อย ฮะเอาแม่ชีต่อให้หน่อย
บทเดียวก็มีสองบทก็
ไม่ใช่ไอ้ต่อเมื่อกี้น่ะก่อนนะยังไม่จบมา ยังไม่จบ มีทั้งปุเรปัญหาและปัจฉาปัญหาพร้อมอยู่ในปัญหานี้ ใช่ไหม
พร้อมอยู่ ปัญหานี้
นี่คือปัญหานี้ปุจฉาเนี่ยคือปัญหา ปุจฉาเนี่ยคือปัญหามีทั้ง ปุเรปัญหามีทั้งปัจฉาปัญหาเห็นไหมพร้อมอยู่ในปัญหานี้ จึงเป็นปริปุณณปัญหา เห็นไหม อะไร เพิ่งจะท่องเมื่อเช้าเองอ่ะได้ยินอยู่นะยังจำไม่ลืมนะเมื่อเช้าอ่ะที่ท่องกันอยู่เนี่ย
มีคำว่าพร้อมอยู่ในปัญหา
<laughs>
เหมือนได้มีคำว่าพร้อมอยู่ในปัญหานี้
ปัญหาอะไร เป็นทั้งสามปัญหาเลยนะ
พร้อมอยู่ในปัญหานี้
อ่ะเป็นปริปุณณปัญหาเป็นสรูปทัศนวิสัชนาที่มี มีวิภังค์โดยตรง เจอไหมเจอไหมหรืออาจารย์หูเพี้ยนเอง <laughs> สงสัยเดี๋ยวโยมนิดว่าพระอาจารย์หูเพี้ยนว่าโยมพวกโยมไม่ได้ท่องเลยว่างั้น
อ๋อ นี่ไง และปัญหาปัจฉาปัญหาพร้อมอยู่ในปัญหานี้
อ๋อมีอยู่จริงใช่ไหม อาจารย์ดีนะอาจารย์ไม่ได้หูเพี้ยน
ยอมจะ
ทีนี้ก็องค์นี้แสดงก่อนอนาคามิผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมินะ นี่เห็นไหมนี่เวทนาขันธ์กำลังเกิดอยู่ที่นี่นะเจตสิก30นี่ ก็กับสุทธาวาสภูมิ5นี่ได้แล้วนี่ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อันนี้สุทธาวาสังอุปปัชชันตานังเตสังตัฏฐะนี่แหละสุอุ เห็นไหม ที่เหลือขาอะไร
ขาเกิด
เกิดในไหน
ปัญจ
ขาอะไร
ขาเกิด
เกิดในไหน
อารูป
เกิดกับเกิดใช่ไหม บวกกันได้ไหม อย่างเงี้ยมันบวกกันได้ ก็บวกกันมาว่าอันนี้เกิด4 3อันนี้เกิด1 3รวมแล้วจึงนับเป็น4 3เห็นไหมเนี่ยกำลังเกิดเห็นไหมเมื่อรวมกันก็เป็นอะไรจตุปัญจะ15บวก4เท่ากับเท่าไหร่
19
เจตสิกเท่าไหร่
35
กรรม3 7 4เห็นไหมเนี่ยกับจตุเท่าไหร่ จตุ4ปัญจะ21เว้น5ฉะนั้นตรงเนี้ยกำลังเกิดที่นอกจากเห็นไหมตรงเนี้ย กำลังเกิดในปัญจะที่นอกจากนะบุคคลที่กำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิ เนี่ยจึงมีที่นอกจากขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยจึงมีที่นอกจากขึ้นมาตรงเนี้ยนะก็เลยใช้บาลีว่าอิตุปะอุเห็นไหม ปะอุอิตเรสังจตุโวการังปัญจโวการังอุปปัชชันตานัง นี่อันนี้ก็เป็น ปัจฉิมะโกธาสะ โอ้ได้เนาะ นี่ นี่อิตุปะอุ อิตุปะอุ ได้แล้ว จบแล้วเนาะองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นนะหลังและตรงนี้มันก็จะมีและเข้ามานะหรือตรงเนี้ยก็จะมีและมาขั้น นะและ องค์ธรรม ได้แล้วต่อมา เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดเราก็ใส่องค์ธรรมเรียบร้อยแล้วว่าบุคคลทั้งหมดกำลังตายใน31ภูมินี่บุคคลทั้งหมดกำลังตายใน31ภูมิและไม่มีเวทนาขันธ์กำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิใส่บุคคลให้นะจะได้ชินปกติไม่อยากจะใส่แล้วนะเพราะน่าจะชินกันได้แล้ว <laughs> หรือยัง หรือยัง ชินหรือยัง ชินกันหรือยัง ชินหรือยัง ชินหรือยัง อ่ะทีนี้ก็ดูว่าแต่อะไร แต่สัญญาขันธ์เคยเกิดอันนี้ก็ไม่เคยเกิดใช่ไหม อันนี้ต้องเป็นแต่ก็ไม่อะไรก็ไม่เคยเกิด
สัญญาขันธ์
แต่สัญญาขันธ์เคยเกิด
เคยเกิด
นะ อันนี้กำลังตายในอดีตสัญญาขันธ์เคยไหม
เคย
เคยก็ได้กี่บท
สัญญาขันธ์เคย
นี่เคยเนี่ยเคยเนี่ย อันนี้กำลังเกิดในอดีตสัญญาขันธ์เคยไหม ไม่เคยอันนี้กำลังเกิดในอดีต สัญญาขันธ์ก็เคยหรือไม่เคย ไม่เคยใช่ไหมอันนี้ในอดีตเคยไหม เคยเนี่ย นี่อันเนี้ยอันนี้กับอันเนี้ยเวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแต่สัญญาขันธ์เคยเกิดที่เหลือก็ต้องเป็น เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด นี่อันเนี้ย ได้ละ นะอันนี้ได้กี่บท เนี่ยอันนี้ได้สองบทนะถ้าจะแต่งบาลีจากตรงนี้ก็แต่งได้เลยนะโยมเล็กนะตรงนี้ก็เป็นปะอะไรปะจะอันนี้อะไรอะ นี้จะมีขาตายด้วยกันฉะนั้นมันเลยรวมเป็นอะไรตุปะจะนี่อันนี้บทเดียวเป็นตุปะจะแล้วก็อันนี้สุอะไร อันนี้ก็ได้สุนี้ อันนี้ได้กำลังเกิดกำลังตายก็บาลีว่าอะไรยะอุยะจะก็เป็นยะนะยะอุยะจะก็เป็นยะก็จบแล้วนะมีบทเดียวมีสองบทเป็น ปริปุณณะปัญหาเป็น ฉะนั้นปุริมะโกฏฐาสะองค์ธรรมอยู่ที่ไหนเอ่ยนะองค์ธรรมสี่สี่กำลังนี่จริงๆองค์ธรรมอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้ นะตุปะ ใช่ไหมหรือไม่ถูก ปะจะอไม่มีอยู่ในนี้ใช่ไหมมันต้องอยู่ในนู้น